สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเอาชีวิตรอดในโลกของ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดแปด อี พี ที่สอง จะเป็นยังไงบ้าง ก่อนรับชมขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ
มาองค์ขาว ขอดูแกะ
เข้ามาเร็ว ต้องนอนอะไรหน่อยไม่ให้นอนอ่ะ
อืม
ไปเข้ามาในนี้ดิเร็วๆดิ
โอ้ย แป๊บนึง
เร็วๆดิ เพื่อนเรานอนรอแล้วเนี่ย เพื่อนเรารอนอนแล้วเนี่ย
แล้วมันคราฟยังไงอะครับตัวคราฟ
และแล้วมันก็กลับมาอีกแล้วสำหรับปัญหาเดิมเหมือนคลิปที่แล้วก็คือ ผมเผลอเปิดเพลงในไลฟ์สดก็อาจจะมีลิขสิทธิ์เข้ามาก็ขออนุญาตพากทั้งคลิปนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเสียงมันจะกลับมาเป็นปกติเมื่อไหร่เพราะว่าผมก็ไลฟ์สดแล้วก็เปิดเพลงไปเยอะเหมือนกัน ก็อาจจะกลับมาเป็นปกติช่วงคลิปหลังๆเลยนะครับ แล้วในเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เราก็ได้ทำการออกไปเพื่อตามล่าหาไม้มาสร้างบ้านหลังใหม่นะครับ เพราะว่าเราก็ไม่อยากจะไปรบกวนบ้านของชาวบ้านเยอะนะครับ แล้วก็ได้ทำการตัดไม้ครับนี่ครับตัดครับตัดไม้ครับนี่นี่นี่ปงแปงปงแปงนะครับ ตัดไม้เสร็จแล้วก็มาเจอรังผึ้งครับอ๋อก็ทุบครับเรียบร้อยครับนี่ครับเอาเดินไม่ออกเอา เอามันไม่กัดโอเคเรียบร้อย ตัดไม้ต่อครับ นี่นะครับ หลังจากตัดไม้เสร็จแล้วก็มาควบเจ้าอาชาดำขี่กลับบ้านครับ ครับ กลับบ้านครับ กลับบ้าน
<laughs> หันหน้าไปทางกูดิโอ้ยอย่างชิวอะอย่างชิวอะกินหมูอะกินหมูอะ
คนที่เขาถามเขา ตัดไม้เสร็จแล้วก็มานั่งชมวิวทิวทัศน์ระหว่างพระอาทิตย์กำลังตกแล้วก็พระจันทร์กำลังขึ้น แล้วเราก็ได้ทำการคิดว่าวันพรุ่งนี้หรือว่าคืนนี้เราจะทำอะไรกันต่อนะครับ ก็นั่งชมวิวกันชิวๆครับ เอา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 
เออ
อัสสลามุอะลัยกุม
ไปนั่งเก้าอี้ไปเฮ้ยเชิญเชิญเชิญแขกนั่งเก้าอี้
หลังจากที่เราได้ทำการปราบแขกที่ไม่ได้รับเชิญเสร็จแล้วก็ได้ทำการหลับเพื่อที่จะตื่นเช้ามาได้ไปทำอะไรกันต่อที่เราได้วางแผนกันไว้นะครับ และในวันนี้เราก็ได้สร้างบ้านหลังแรกของเรานะครับ ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ เราก็จะมีทุบๆสร้างๆทุบๆสร้างๆนะครับ และเพื่อไม่ให้เสียเวลาแล้วก็ขอเร่งสปีดความเร็วคลิปหน่อยนะครับ และแล้ววัตถุดิบในการสร้างบ้านแล้วก็ไม่พอนะครับ แล้วก็มาขุดหินเพิ่มครับนี่ครับขุดหินครับ และพอเรากลับถึงบ้านเราก็ได้คิดอะไรใหม่ๆออกมาคือบ้านหลังนี้มันไม่สวยครับ ขออนุญาตสร้างใหม่ครับ นี่ครับทุบทิ้งครับ และนี่ครับคือบ้านหลังใหม่ของเราก็เราสร้างจนเกือบจะเช้าแล้วนะครับ นี่ครับก็ดูต่อไปเรื่อยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับบ้านหลังนี้ตื่นเช้ามาแล้วก็พักโครงการสร้างบ้านกันก่อน แล้วก็มาทำสะพานกันดีกว่าครับ แต่ในนี้ครับแล้วก็หินไม่พออีกแล้วครับแล้วก็ออกเดินทางไปตามล่าหาหินใหม่อีกรอบนะครับ นี่ครับแล้วก็ว่ายน้ำเพื่อไปตามล่าหาหินครับก็เรียบร้อยครับไม่ได้อะไรสักอย่างครับท้องฟ้ามืดเดินกลับบ้านนอนนะครับเจอกันวันที่ยี่สิบสี่ และวันที่ยี่สิบสี่เราก็ได้ทำการออกมาขุดหินต่อครับจะได้สร้างสะพานให้มันเสร็จในวันนี้นะครับคราวที่แล้วเราก็ผิดพลาดไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับทำไม่เสร็จหนึ่งสะพาน แล้วก็มาทำการต่อเติมสะพานต่อนะครับนี่ครับแล้วก็เร่ง speed คลิปหน่อยครับ ในตอนนี้เราก็มาทำทางเดินเพื่อจะเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านของเรานะครับนี่ครับจากสะพานแล้วก็ทำทางเดินครับทุบครับทุบครับขุดครับเจาะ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  เรียบร้อยแล้วก็มาต่อเติมสะพานกันต่อครับนี่ครับเปลี่ยนเสาครับจากเสาไม้เล็กเป็นเสาไม้ใหญ่ของจริงนะครับนี่ครับ เป็นไงครับนี่คือสะพานที่เราได้ทำการสร้างมานะครับนี่สวยมากๆเลยครับทุกคนและในวันที่ยี่สิบสี่แล้วก็ยังไม่จบกับการสร้างบ้านหลังนี้ของเรานะครับแล้วก็ทำการแก้ไขผิดพลาดไปหลายทีนะครับในรอบนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำออกมาสำเร็จหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ก็ต้องรู้ครับนี่ครับดูครับหน้าตาอัปลักษณ์น่าเกลียดมากเราขออนุญาตทุบนะครับสร้างใหม่รอบที่สามสำหรับบ้านหลังนี้นะครับรักเลงจริงครับบ้านหลังนี้นี่เราสร้างกันมา สามสี่ วันครับยังไม่เป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ทุบใหม่ครับ พอเข้ามาแฮปปี้มันก็ชวนผมออกไปเดินสำรวจโลกกว้างที่อยู่ภายนอกของบ้านเรานะครับเนี่ยแล้วก็เจอหมู่บ้านวิลเลเจอร์ที่มีบ้านหนึ่งหลังนะครับ ไม่มีอะไรข้างในเลยแล้วเจอแมวครับนี่ครับแมว แล้วก็ไม่มีปลาครับเสียดายเราก็ไม่มีแมวเลี้ยงนะครับวันนี้ แล้วก็เดินมาสำรวจหมู่บ้านวิลเลเจอร์ที่มีบ้านหนึ่งหลังต่อครับนี่ก็ไม่มีอะไรอย่างแล้วก็ขุด ขุดรางรถไฟกลับบ้านครับแล้วในวันที่ยี่สิบสี่แล้วก็ทำงานจบตรงนี้นะครับแล้วก็ นอนครับตื่นมาวันที่ยี่สิบห้าเราก็จะทำอะไรกันต่อก็ไปรับชมกันครับ ในเช้าของวันที่สิบห้าแล้วยังไม่จบกับบ้านหลังนี้นะครับแล้วก็เดินออกมาทุบใหม่ครับทุบบ้านครับเพื่อจะสร้างบ้านหลังใหม่อีกครั้งนะครับ และนี่ครับคือบ้านหลังสุดท้ายของเราครับที่เราจะสร้างขึ้นมาในวันนี้คือว่าผมก็ไปดูแบบจากใน TikTok มาครับก็ก๊อปเข้ามาครับนี่ครับ ก็กว่าเราจะทำบ้านหลังนี้เสร็จนะครับก็ลำบากนะครับของก็ไม่พออะไรก็ไม่พอ เดี๋ยวก็นั่งดูแบบกว่าจะสร้างเสร็จนี่ก็ถึงดึกดื่นนะครับโอ้โหยากจริงๆครับบ้านหลังนี้แล้วตื่นเช้ามาก็เจอลูกซอมบี้ครับเรียบร้อยครับโดนกินครับน้ำก็เป็นกรดครับเรียบร้อยครับไม่ได้ขึ้นฝั่งครับ เสียชีวิตข้างริมน้ำครับเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเราก็มาสร้างบ้านหลังนี้ต่อกันครับยังสร้างไม่เสร็จครับบ้านหลังนี้นี่ก็สร้างมา สองสาม วันแล้วครับบ้านหลังเดียวของเรา โอ้โหลำบากจริงเลย และนี่นะครับคือสมาชิกคนใหม่ของเราพีเมียครับนี่การเข้ามาสร้างบ้านกับเราด้วยนะครับ และเราก็มาต่อเติมบ้านกันต่อครับยังไม่เสร็จครับนี่ครับท้องฟ้ามืดกันอีกแล้วเราก็ไปหากระจกมาใส่เพิ่มครับคราวที่แล้วกระจกหมดครับนี่ครับและแล้วบ้านเราก็สร้างกันไม่เสร็จอีกแล้วครับเราก็เข้ามานอนก่อนครับพรุ่งนี้เช้าค่อยทำต่อครับนี่หลับเลย และนี่ครับเช้าของวันที่เจ็ดแล้วก็มีเพื่อนบ้านเข้ามาเยี่ยมบ้านครับนี่ครับ คุณวิลเลเจอร์ของเรานั่นเอง แล้วก็เช่นเคยครับวันนี้ก็ยังสร้างบ้านไม่เสร็จครับแล้วก็ต้องทำหลังคากันต่อครับวันนี้ แล้ววันนี้เราก็สร้างหลังคาแต่เช้ายันเย็นครับตอนกลางคืนก็ด้วยครับคืนนี้ก็โอ้โห ไม่ได้นอนนะครับทำหลังคาหามรุ่งหามค่ำครับวัตถุดิบก็ไม่ค่อยพอก็ออกไปขุดกันมาครับ และในวันที่ยี่สิบแปดของเรานี่ก็ได้ทำการสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยนะครับบ้านหลังนี้ นี่ครับสวยมากทุกคนโอ้สวยมากนะครับแล้วในวันนี้เราก็ได้ทำการย้ายสิ่งของต่างๆของเราเข้าไปอยู่ในบ้านใหม่ครับเพื่อจะได้ทำการย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้แล้วนะครับและ อี พี นี้เราก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับใน อี พี นี้เราก็ได้ทำการสร้างบ้านหลังใหม่ของเราเองนะครับเพื่อจะได้ไม่รบกวนวิลเลเจอร์นะครับและในคลิปต่อไปเราจะทำอะไรกันบ้างขอให้ทุกคนช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ